w e o m o to y o y t u t u t o t o y เมื่อได้ว i n g into the 2025 Isuzu D-Max a p i pickup t r u c k t h a t s e a m l e s s l y s l e n d s rugged performance with modern sophistication w h y the D-Max is a product of Isuzu not Suzuki it a p p e a l e t r a n s c e n e brand boundary making it a standout in the competitive pickup market Exterior design the 2025 D-Max showcase a bold and assertive exterior reflecting its robust capability The front fascia feature a striking two-tone grille flanked by sleek LED headlights that provide excellent visibility and a modern aesthetic. The s c o u t e d body line not only enhances its visual appeal but also contributes to aerodynamic efficiency. Depending on the variant, the D-Max offers a range of wheel d e s i g n including 18-inch alloy options, allowing owners to personalize their vehicle's stance, interior comfort, and technology. Stepping inside. เดอะดีแม็กซ totally e ์อิมเพรสชั่นส์วิดเอทอทฟูลีดีไซน์เคบินแดทบาลานซ์ฟังชันนัลิตี้วิดคอม포ต์ไฮคุณภาพแมตติแวล์ออดเดอะอินเทอร์เนียและเดอะอีกอนอมิกเลเยอัลเอนชัวร์แดทคอนโทรลอาร์วิดอินอิซิริชเดอะอินโฟเทนเมนต์ซิสเต็มฟีเจอริงแอนด์แปดอินทัสครีนดิสเพลย์ซัพพอร์ตบอร์ดแอปเปิลคาร์เพลย์แอนด์แอนดรอยออโต้คีปปิ่งดรายเวอร์คอนเนคเต็ดออนเดอะโก้ไฮเออร์ทรีมออฟเฟอร์แอดดิชันัลลักชัวรี่ซัชเอสเลเทอร์อุปสเตอรีดูอัลโซน แอนด์แอดวานซ์ไดรเวอร์แอสซิสตันซิสเต็มเอ็นแฮนซิ่งบอดคอม포ร์ตแอนด์เซฟตี้เพอร์ฟอร์แมนซ์แอนด์คาปาเบลิตี้อันเดอร์เดอะฮูดเดอะดีแม็กซ์อีส์พาวเวอร์บายเอสามจุดศูนย์ลิตรเทอร์โบดิเซลโฟร์ซีลินเดอร์เอนจินดิลิฟริงหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลวัตต์ออฟพาวเวอร์แอดสามพันหกร้อยรอบต่อนาทีแอนด์สี่ร้อยห้าสิบนิวตันเมตรออฟท็อกแอดหนึ่งพันหกร้อยรอบต่อนาทีดิสเอนจินอีส์แพไวด์เอซิกสปีดออโตเมติกทรานสミชั่นพร้อมวิงส เดอะดีแม็กซ์โชว์อิงคาปาซิตี้สแตนดาร์ดแอนด์อิมเพรสซีฟสามพันห้าร้อยกิโลกรัมเบรกเมคกิ่งอิตเอริลี่เอเบิลพาร์เนอร์สำหรับเฮฟวี่ดิวตี้ทาร์กออฟโรดโปรเวสดีไซน์วิดแอนเวนเจอร์อินไม้เดอะดีแม็กซ์บอสส์เอสวิดออฟฟีเจอร์เทเลอร์สำหรับออฟโรดเอ็กซ์เคชั่นเดอะพาร์ทไทม์โฟร์วีลไดรฟ์ซิสเต็มอัลโลดไวเวอร์ทูสวิตบีทเว้นสองเอสซีเอสแอนด์ซีแอลโอดเเอสอะดัปติ่งทูวาร์ริ่งเทรนเดอร์อินพลัชชั่นออฟเอรีเออร์ ไว้ในโหมดโรตารีเพื่อเพิ่มการกระจายทอฟฟ์โดยการรับประกันความเสถียรและควบคุมเหตุในเงื่อนไขที่ท้าทายที่สุดฟีเจอร์ความปลอดภัยความปลอดภัยเป็นปัจจัยสำคัญใน2025 DMX รถคันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ครบครันด้านเทคโนโลยีความปลอดภัยรวมถึงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบเตือนการเบี่ยงเบนและระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบเหล่านี้ทำงานร่วมกันเพื่อให้คุณได้รับประสบการณ์การขับขี่ที่ปลอดภัย เว t เทอร์ในว i t ิติงสิ t ี้ t ต e ี t หรือแท็กซี่ร Trail Practicality and utility beyond its performance and comfort the d max excel in practicality the pickup bed is designed to accommodate a payload of up to 896 kg catering to both commercial u s e r and adventure enthusiasts multiple tie down points and optional a c c e s s o r y s u c h as bed l i n e r and tonneau c o v e r enhance the functionality of the cargo area คอนคลัชชั่นอินสมารีเดอสองพันยี่สิบห้าอิซูซูดีแม็กซ์แสตแอนด์เอสเอเทสเตเมนต์ทูอิซูซูสคอมมิทเมนต์ทูดูรับบิลิตี้เพอร์ฟอร์แมนซ์แอนด์โมเดิร์นดีไซน์อิทเบลเดอร์ออฟรักคับบิลิตี้แอนด์ริฟายฟีเจอร์โพสิชันอิทเอสเอฟอร์มิเดเบิร์นคอนเทนเดอร์ในเดอะพิกอัพเซกเมนต์เวลท์ยูสิคิงเอเรียลเลเบิร์นเวิร์คฮอสออเอเวอร์ซัตไทแวร์ฮิคล์ฟอร์เลเชอร์เดอดีแม็กซ์ออฟเฟอร์เอคอมเพล็กซ์เพเกตแดทแคตเตอร์ทูเอ ถ้าค like, ุณพบว่าภาพรวมนี้น่าสนใจโปรดไลค์สมัครสมาชิกและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับข้อมูลล่าสุดและเนื้อหาเกี่ยวกับรถยนต์รีบเซฟและพบคุณในวิดีโอถัดไป